สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ มินน้อยโทรหาด่วน คิดถึงพ่อกับอาพอจังเลย บอกว่าไง บอกว่า พ่อพี่ลีโออะไม่จอดให้หนูลง บอกคนวะ <laughs> เห็นยาอาชีพูดนะ มาถึงบ้าน โอ้ย ยา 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 มา มาถึงบ้านนะคะ เบ๊ะจ่อยนะ บอกว่าถึงแล้ว ถึงบ้านเบ๊ะจ่อยแล้ว จอดให้หนูลงที่ เพิ่นว่า เบ๊ะอ้วนต้องคะยั้นคะยอบอกว่ากลับไปหาพวกก่อน พวกคิดถึงนะ แต่ตอนเช้านะ โทรมา หนูอยากไปเล่นกกอก มารับหนูที่ ว่าซั่น <laughs> เราต้อง พ่อแทนต้องไปรับด่วนทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาเขาไปเที่ยว ไปเที่ยวเต่างอย เต่างอยนะ
เนาะ
เอ้า หูผึ่งเลย โอ้ย นำมาไปเต่างอย หูผึ่งนะทุกคน ถ้าบอกว่าไปเที่ยวนะหูผึ่งนะ
ไปได้จ้ะ
<laughs> ชวนไปสวนสันหัวบ่ โอเคนะคะ เราก็เดินทางไปบ้านมะนาวกันนะทุกคน อยากมา อยากมา โทรมาถามว่าเบ๊ะอยู่ไหนอีกต่างหากนะ ตอนนี้เบ๊ะอยู่ไหนเพิ่นว่า อ้าว ก็อยู่กกอกสิ โอเคนะ
โค้งเยอะมาก
โค้งเยอะมากนะทุกคน โค้งเยอะมาก โอ้อะ โอเค เดี๋ยวเราไปถึงบ้านแอดมินน้อยกันทุกคน เบ๊ะ เบ๊ะมา โอ้ ขึ้นฮอดวะเฮ้ย ฮะ เล่นอยู่กับใครลูก ฮะ อยู่ใคร พี่ลีโอ เอ้ย
จะไปกับพี่พลอยบ่ จะกลับกับเบ๊ะบ่ ไปเล่นบ้านกกอกบ่
หนูขอไปเล่นกกอก เพิ่นว่า เพิ่นโทรไปเมื่อวานนี้ พ่อพี่ลีโอน่ะไม่จอดให้หนู เพิ่นว่า <laughs> ก็เลยว่า โอ้ สวัสดีค่ะ น้องนับตัง โอ้ แม่ไปไหนแล้วลูก
แม่ไปกรีดยาง
โอ้ สวนทางกันอยู่เมื่อกี้อะ <laughs> <laughs> เอาแม่เสื้อผ้าไปเปลี่ยนนะลูก ห้าที่บัด
เดี๋ยวหาเสื้อผ้า
คำๆมันละแม่พอคำๆเขายังละแวะเอา
เพราะมันว่ามาเช้า
เออ
แต่เอามือเอิญกูและมือแต่
อืม
มือเอิญเมื่อแต่เช้าย่าชีพ่อบ่
แม่นไปเอกกันละมือ เป็นเพื่อนอะขี้มูย้อยเออ โอ้ ขี้มูกย้อย คิดถึงพี่พลอยเหรอ เออเอาแก้มพี่พลอยยังเอาขี้มูกติด <laughs> ขี้มูกติดเลยจึ๊บ
ไปเอาเกงในก่อน
อ่ะบอกพ่อก่อน โอ้
ขยันหน่อย
อ่ะบอกพ่อเราจะไปไหนนะ
จะไปไหน
ฮะ
ไปกับพี่พลอย
ไปกับพี่พลอย bye bye พ่อยัง bye ก่อนโอ
ไปไป้ด้วย
ย ไม่คิดถึงแม่
แม่จะกลับปาปงนะ
ไปไหมจำปาดงอ่ะ ไม่ <laughs> ไม่ไปเหรอลูก
โอ้ย คอรุดแล้วเนาะมัน้นี่
โอ ย
คอรุดจากบ่าแล้วเนาะ
ไป อ่ะไปแล้ววะ
เสื้อตัวนี้ก็อยากใส่เท่าใด
เอ อ
เบะให้ใส่ชุดตัวนั้นก็บ่ยอมใส่ไปไป
bye bye ไม่กลับเหรอจำปาดงน่ะ ฮะ เอ้าไม่กลับได้ไงลุงก็รอแล้ว ลุงช่างรอแล้วน่ะ
ลุงยังบอกไปนานๆนะ
<laughs>
ลุงบอกว่าย่าอาชีไป2 เดือน
เออ
แอมมินน้อยไป3 เดือนนะ
<laughs>
ให้เวลา3 เดือนนะ
เออ
ไป3 วันคนว่า
อืม ไปขึ้นรถ
ไปขึ้นรถ
ลืมอะไรขออย่าลืมผ้า
เออ
อืมลืมอย่างอื่นซื้อได้ลืมผ้าไม่ได้ไม่มีมองซื้อแล้ว
แล้วก็บนอนอีกได้
<laughs> เออมีนอนอีมีแต่ผ้าหมิ่นปะนะ อืม อืมพี่พลอยขยับมา
ยังไปอันลีลาอยู่ครบอยู่ไปงานชกกับเบะอะไรคอยกับลีลาอยู่นี่นะ
อ๋อ โอ้ <laughs>
รอยผูกมันยาวเอาวะ อยากไปกับเบ๊ะอยากไปกับเบ๊ะอยากไปกับเบ๊ะ พี่
ฮะ
ไปเล่นกับพี่พลอย
หวัดดีพ่อดิ หวัดดีพ่อน้าตังก่อนลูก
สวัสดีพ่อดังๆก่อนลูก
ดีจ้า
เออ
โอ้โหนี่ก็ดี
เออมันบายบายพี่น้ำตังแล้วโอ้ย
บายบายแล้ว
เมื่อวานเมื่อไปกับนั่นล้มหัวเข่าแตก
จะเล่นกับพี่ลีโอหรือ
เออ
จะเล่นกับลีโอหรือ จะไปกับโพ เล่นกับลีโอ
ไปบ่ได้แน่พวกไปงานพวก
เล่นกับลีโอรอเบ๊ะอยู่นี่แหละ
เออ อืม
เอาไม่วันนั้นวัน <laughs> บอกพี่นับตัง
ไม่ไป เบ๊ะบอกนะพี่นาตัง ให้พี่นาตังเล่นกับพี่ลีโอพี่ลีโอไม่มีเพื่อน
ไม่
คนจากเมืองดิ
เอา
ไม่เหรอ
เอาไปเล่นกับพี่ลีโอเด้อตัวเด้อ
พี่โอท่าเด้อ
น้องลีโอแล้วมึงมันพี่เด้อ ลืม
<laughs>
อ่ะไปเล่นเล่นด้วยกันเด้อ
เยอะ
โอ้น้องมีกินข้าวเยอะและสูงแล้วเหรอลูก
ใช่
โอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
้ โอเคโอ้แสดงว่าไม่กลับแล้วจำปาดงเหรอลูก ไม่กลับเหรอแน่ใจเหรอ แต่แม่เปรี้ยวจะกลับนะ แม่เปรี้ยวจะกลับมาลูก
หัว
เอ้ยไม่สน โอ้ ลุงช่างจะว่าไงอ่ะฝากถึงลุงพลหน่อยฝากถึงลุงพลหน่อยมินน้อยไม่กลับจำปาดงลุงพลจะว่าไง ฮะ เอาพูดดิพูดดิลุงพล
คุณพ่อหนูขอกลับกอกได้ไหมคะ
<laughs> หนูไม่กลับจำปาดงเหรอคะ
เออ อ่ะ
เธอดีๆแล้วลูกเดี๋ยวมันเข้าคอนะ โอ้ยลุงพลจะว่าไงเมื่อมินน้อย จะกลับกกอกนะไม่กลับจำปาดงนะลุงพล <laughs> ระวังดีๆอมดีๆนะลูกอย่าให้มันเข้าอันนั้น อย่าคาบดีกว่าไหมจับเอา ไหนล่ะนั่นมันอยู่ไหน ที่จับมันอ่ะ
คาคอคาคอนะ
อ๋อ มันติดคอเลยลูก
ไม่อมดี
<laughs>
เฮ็ด
ๆอมดี
อย่าไปทำหัว
ไม่ทำ
นิสัยไม่ดี พูดกับหนูด้วย
เอาก็พูดกับหนูแล้วพูดกับใครล่ะไม่ให้พูดกับหนูแล้วพูดกับใครล่ะลูก
ๆไม่อมหน่อยเลย
โอ้พูดบอก
นะ
กินแน่มาพวกมันนะ กินแน่ <laughs> ดีๆอย่าให้มันหลุดเข้าปากนะอย่ามันติดคอนะลูกนะจับไว้ด้วยโอเค อมยิ้มอ่ะนะ อมยิ้มเองแล้ว แม่เปรี้ยวไปไหนนะ แม่เปรี้ยวไปไหนเนาะทำอะไรอ่ะ เสือเหรอ เสือคำรามเหรอ
ไม่ใช่
เอาอะไรอ่ะ
ตากันมินนะ
เอาใช่เหรอ <laughs> น้องอันมินเหรอนึกว่าเสือ
ไอ ก็
นึกว่าเสือน้อย
แต่ว่าเราไปจะ
คิดถึงพ่อไหมนะคิดถึงพ่อไหม คิดถึงพ่อไหม โอ้ เสือจะกัดคอพ่อแล้ว <laughs> เสือจะกัดคอพ่อแล้ว <laughs> วันแนบด่างอะเนี่ยเอ้ย <laughs> เสือน้อยจะกัดคอพ่อแล้ว <laughs> โอ้ย โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะทุกคน